ผมอาจารย์ประกาย ณ สงขลาครับผู้อำนวยการโรงเรียนเทพนพรัตน์วิทยาคมและเป็นนายกสมาคมโหราศาสตร์สากลครับการที่เราจะรู้ว่าชีวิตเราอยู่กินกันแล้วดีไหมมีความสุขไหมมีความเจริญไหมต้องเอาบทวิชานาคสมพงษ์ เมื่อแต่งงานกันทำไมอยู่กินกันไม่ได้ทั้งๆที่เป็นคนดีสองคน
ทำไมทะเลาะกันบ่อย
ทำไมทะเลาะทำไมมีปากเสียงไม่เข้าใจกัน
ทำไมหย่าร้างกัน
แต่งงานกันอยู่กินกันรักกันมีความมั่นคงสักแค่ไหนก็เลิกครับ ความอดทนของคนโบราณ
นะ
ตั้งแต่จารึกการทำการทำอักษรแต่ละตัวมีความสำคัญ
เราเลยต้องอนุรักษ์ครับท่านผู้ชม ครับ
อาตมาภาพถวายพระคาถานี้ให้สืบพระชนมายุ แสดงว่าเล่มนี้เนี่ยเขาเขียนเพื่อ ถวาย
ถวายถวายกษัตริย์
ก็สามารถเรียนรู้ได้กับโรงเรียนเทพนพรัตน์วิทยาคม
ครับผมเป็นโรงเรียนสอนโดยตรงนะครับผม
นะครับ ที่ได้รับการรับรองจากกระทรวงศึกษาธิการ